ใกล้แล้ว ข้าวคั่วหอมๆแล้วผงนัวจ้ะขาดบ่ได้น้ำปลาแดกใส่หอดใบอันหยังก็บักผักแพรวเด้พี่น้องอ้าว
ดีคือกันเด้เพิ่น
ธรรมดาเนาะ ไปเห็นบ่อนย่านมันใหม่แหมไปรุ่น แซ่บพี่น้อง ซิมกันนะพี่รุ่น
แนวโดนเราบ่ได้กิน
เป็นจั่งใดพอดีบ่
พอดีอยู่ สมปลอยพอดีพอดี สวัสดีครับ สวัสดีตอนช่วง บ่ายๆหรือว่าช่วงแดดลมลมตกครับรอบค่ำเข้าแลงโอ้กาคือห้องแซวๆแถวเนาะ มีส่วนกันไปหยังเนาะ ทางพุ่นแม่นอะไรกำลังสิกกกักกกกักอยู่ แตงกกล้วย แตงกล้วยอ้อยซอยปี
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้ะ
เอาคือดิซีนใบหลายแถวอ้อยนี่
กำลัง ทำความสะอาดสวนจ้ะ อ้อยอ้อยมันงามเลยถางออก มันหก ถางออกจักหน่อย
แต่หวานดีเด้
ทำความสะอาดสวนจักหน่อยก่อน
ผลละช่วง วิดฝนหาแรงจักน้อยผลละจังสิพ่อยกินอ้อย ช่วงนี้ก็สิบ่ทันหวานปานใดดอก
ปลูกอ้อยก็สิงามอยู่เนาะบ้านเฮาพี่น้อง
แม่นลางหม่องลางบ่อนก็ว่ามันคักอยู่เด้ยังมีดอกขางเฮียนวัยรุ่นโอ้คักอยู่
เออจะปลูกขึ้นงามก็อยู่เด้ทางเฮาก็ได้แต่ว่าเฮาปลูกข้าว
อืม
ก็จะกินเนาะ
โอ้ปลูกไว้นี่ต้องใส่ต้นทุนสูง บ่ธรรมดา
ใส่ต้นทุนสูง
แม่น
ใส่ต้นทุนสูงทุกอย่างล่ะพี่น้องปลูกหยังก็ได้
บ่สูงแน่แต่กกกล้วยเถอะเด้
ฮะ
บ่สูงแน่แต่กกกล้วยเถอะเด้ซั่นดอก
<laughs> ต้นกล้วยนี่บ่ได้ใส่ต้นทุนขอมันมาก็ได้อันต้นมันพี่น้อง
อืม อืม มาขุดลงทุนฝุ่นใส่ก็งามจังซี่แหล้ว
แม่น บ่หาแต่ใส่ฝุ่นก็งามคือกันเด้ กล้วยก็ได้
เอาโกบักท่านตัวนี้บ่ได้แต่งนั่นมาติห
ของท่านน่ะ
บักท่านเทพบ่บักท่านใหญ่บ่นี่
ท่านสามรถนั่น
สามรถติ
ผู้ใดก็ซื้อให้เฮาแหม
บ่แน่ใจเด้อบัดนี้มันคุณหลายบ่
คุณ คุณหลาย <laughs> คุณหลายซื้อให้
ว่ามันคุณหลายนะซื่น
แต่ม่วนอ้อปลูก
แม่นๆหอมแล้วนี่
มันกำลังสิเป็นหน่วยเลยเด้นี่ พูดน่ะ มันสิตัดก็ย่านนั่นนั่นแหม ย่านหน่วยมันมันหน่วยน้อยแล้วว่าสิตัดนั่นงานนั่นโอ้งานนี่ก็หักอยู่
อืม
ยังออกโอ้แต่ว่าดอกเป็นแล้วเด้
ซ่อมดอกไปเห็นอยู่ทางไหนหนอทางวังสามหมอ
พี่น้อง เสียดายมันแหม มันเป็นหน่วยอยู่เด้
วังวังสามหมอเหรอเขาเจ้าปลูกบักท่านทาง
มันเป็นหน่วยเหรอ
เขาเจ้า ตัดรอนดอกเบิดงางสิบ่เห็นดอกแม่น
เด้ เอา
เอาคือเห็นซี่วะ
แต่ว่านี่มันมันเป็นหน่วยเราก็เลยบ่อยากตัดนี่
แม่นบ้านเฮา
เริ่มเป็นหน่วยหน่อยแล้ว
ถ้าพอได้กินก็เอาเถอะ
อันนี้หักลงไปมันหัก
อือฮึ
แล้วพี่น้องแต่ว่าเอาออกจากข้างหน้าซะเนาะ ต้องเสียดาย
ออกก็ได้
เนาะงานนี้นี่
อืมมันต่ำติ
มันหักไหม
โอ้ออกโลดกัน
แต่ว่ามันเป็นหน่วยเสียดายหน่วยอยู่เด้
อือฮึ
พี่น้องเป็นหน่วยแล้ว แต่งออก
เป็นยา ยา
จังเข้าง่าย
ยาจำสวนตัวนี้ อืม
<laughs> ทำความสะอาด
ผู้ดูแลสวน
สวนออกหน่อย
อืมทำความสะอาด
โอ้ยอัน ฝนแล้วก็สิได้ดินมาถมอยู่ดอกพี่น้องอันปลูกผักแล้วน้ำท่วมอืมมองหัน
อืม ถ่วมเบิดน้ำมันนี่แล้วน้ำโอ้ยฝนพะโล้พะงานเนาะมันก็เลย
น้ำท่วม อืม
อืม
ต้นไม้ตายหมดแหม
จังกล้วยพูนทางผมเกี่ยวไงหนึ่งทางผม
อู้ทางพุ่นเสียใหญ่แล้ว
เอา
ทางพุ่นเป็นนั่นแล้ว
ส้มหัวส้มสวน ยังแน่ไม่ตุ
เดี๋ยวบักทั่ว ทั่วมาแต่น้ำแม่มันสินว่าบ่เอาหลาย
อืม
เอาซ้ำนี่ล่ะพอได้ตำ
แม่น
จ้าหวัดดีจ้า ใส่แว่นตานี่ว่ามันหยังมันแดดมื้อนี่
แม่นมันนี่ถือว่าแดดอยู่เด้อ
แดดแดดคักอีหลีเด้แดดเปรี้ยงๆจนว่า ค่ำเลาะสิค่ำแล้วยังแดดอยู่ มีตู้ก็เลยใส่กันไว้
แดดฝนตกตีเพิ่นว่า สาวดำก็มาน้ำมูสาวดำก็มาน้ำมู เย้ยสาวดำนี่แม่ นี่หลายอย่าไปหาหนูเด้อ อย่าไปหาหนูเด้อเอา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 มาขอปล่อยหยัง ดีใจหลาย เออดีใจหลาย ดีใจหลายเดี๋ยวมานะพ่อ มานอนมานอนเด้ออย่าไปหาหนูเด้อเด้อ กาแฟมาเด้อบ่ไปบ่ไป ก็ต้องเตรียมเฮ็ด กินข้าวแลงครับถือว่า
สิกินข้าวแลงอยู่สวนล่ะพี่น้องมื้อนี้
รอบคำข้าวแลงแมน
โอ้ถางป่าแล้วแล้วค่ำก็สิกินแลงอยู่นี่เลยล่ะจังเมีย สิปิ้งปลา
มีปลา ปิ้งปลา
ปิ้งปลาก้อยหอย
อืม
นี่หอยก็หอยในนี่ล่ะในสาเฮานี่ล่ะแม่น้องไอ้ไปตักเอา
อยู่สานี่ติ อืม
ปลากับปลาอยู่ในนาเฮานี่ล่ะพี่น้อง
อืม ปลาที่หามาได้เอาเนาะ
ที่ว่าอยู่ในนา แต่ผักหอมนี่ซื้ออยู่กำลังปลูกพี่น้องผักหอมแม่น้องไอ้กำลังปลูก
อืม เห็นอยู่ กำลังเห็นสระโพดอยู่นั่น
ไว้จักหน่อยนี่อืมบ่อึดกินดอกปลูกซุอย่างซุแนว เตรียม
ลงไว้หยังแน่แล้วยังหัน
ลงไว้อะผักกาด บานบักถั่วบักแตง ผักกาดหิน มีผักหยังแหน่ผักกาดกวางตุ้ง ผักสลัด
ประมาณนั้นติ
ถ้าได้ครบหมดดอกพี่น้อง
มาผักกาดหินบุญแล้วเนี่ยมันกินกับป่นกับลาบกับ
อืม ว่าแนวกินกับเฮากินประจำซั่นเด้ผักกาดหินแล้วก็ผักกวางตุ้งนี่ไว้ถ้าลวกไว้ใส่นึ่งปลาซั่นเด้
แมน
ผักหอม <laughs> ขาดบ่ได้ผักหอมกับผักอีตู่พี่น้อง
ขาดไปผักหอม ซี่กินบ่ได้ปลูกติซี่ป้อม
ปลูกปลูก
เด้อ
หอมป้อมเพิ่นน่ะ
หอมป้อมติเอา
เออ เอาแม่น
ดังไฟไว้ถ้าปิ้งปลา หาปลาหมานใส่หลุมหมานก็ต้องกินปลา
แม่นเฮาก็
<laughs> เอาหาหมานเราก็ต้องกินไป
กินตามฤดูกาลนี่แหละแม่ตู้
แม่น
โอ้ได้กินปลาบ้านเฮาก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้
แม่น
บ่ได้กินง่ายๆปานใดเด้ปลาบางเที่ย
บ่ถ้าบ่แม่น
หาบ่ถือความบ่ได้ซ้ำ
แม่นถ้าบ่แม่นช่วงอันนี่มันก็หายากอยู่ ช่วงนี้ใส่หลุมก็พอได้กิน
น้ำขอนน้ำบกจักหน่อยก็ พ่อน้ำบกกันน้ำไปอยู่กลางกันหน้าก็หนีเมื่อตายเบิดน้ำน้ำตินกูแท้น้ำ
แม่นคันเราบ่ไปหาใส่หลุมเอาแบบนี้
กลางทงพุ่นล่ะ
มันหม่นเข้าไปกลางป่าข้าวมันก็ตายเราก็ต้องไป
แม่น แม่น
ดักเอาแบบนี้
หามากิน จังได้กิน
อันมันบ่สูญพันธุ์ดอกจ้ะเพราะว่าเราปล่อยไว้นำ
เอา โอ้โห โอ้ยเตรียมกระทงอยู่ ย่างไปใส่เหยียบตะกลางปลาที
ซื้อ ซื้อมาปล่อยพร้อม <laughs> ปลา
อืมเอา
ร้านนี่
ปลา
แล้วมันติด
ก็ปล่อย
แม่นมีหลายชนิดจ้ะ
อันนี้ก็ปล่อยคือกัน
ปล่อยสู่สาแล้วหอดย่ำ
ใน สวนนั่นพี่น้อง ในสวนนี่ก็ปล่อยปลา
ปลาเข็งปลาข่อมันแพร่ดีดีตั่ว
แม่น
แพร่ดีมันบ่
เอาเด็กเขาเถาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นท่านสิได้ปิ้ง
ได้ผักหยังกินกับ ลาบหอยเนาะ
อันนี้เด้ผักเมกนี่อยู่ต้นนี้เด้
เอาผักเล็กเลยพี่น้อง
มันบ่ไกลเด้นี่เด้ สิพอได้
เอาอยู่นี่สิ
แจมอยู่ตัวพอได้จอมอยู่ตัวนี้นี่เด้
นั่นเด็ก
แม่น
ผักเม็ก ผักหยังสุด แม่ม่วนสิปิ้งปลา
อืม ปิ้งปลากินแลง
เป็นรสดีปะนะ
มันก็มันครบรสเด้เนาะสมชื่อเด้
มันมีกบรสแน่ตัวเดียวนะ
อืม
ครบทุกอย่างแล้ว มันนะพี่น้อง
ไม่ว่ากันไร เนาะ
ไปกินปลา
แม่น
ตัวหน่อยทั้งก่อน
ปลาดุกก็มีแต่ตัวพร้อมงามนี่แหละ
พอปิ้งดีๆเนี่ย
ใส่หลุมใส่หยังก็ไข่อยู่ท่มมันพอได้อยู่ได้กิน หาอยู่หากินตามภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่เนาะ
บ่ทันลงจักเที่ยเนาะหน้านี่เฮา
แม่น
บ่ทันได้กินปลา
แต่ว่าบ่แล้วมันบ่ทันได้ล่มอีหลีเด้แม่คันมันล่มล่มมันยังลงป่า
มันบ่ล่ม อืม
นี่มันบ่ล่มเด้นี่
มันบ่ทันล่มดีเพียงมันลงให้อยู่เนาะ
อืม
มันยังแม่นก็ถือว่าเป็น
อืม
ข้าวหมานอยู่เด้
เสียมันล่ม
เป็นคนได้อยู่เด่น
พอได้อยู่ได้กิน
แล้วมันจังลงจังบืนมาบืนมันอยากบืนหลาย
แม่น แม่น
มันถ่าล่มบ่ล่มบ่มา
น้ำมันสิบกที่จากมันแหล้ว
อืม <laughs> น้ำสิบกจนว่าน้ำสิบกพี่น้อง
แม่น น้ำบกเหมือนที่จากก็โอ้ยหนีไปไตหมดเลย
เออ
น้ำมันหัว
อืม
อืม
หัว
มันบ่หัวมันก็บ่บกง่ายดอก
เอาสิแต่อยู่ที่สามหีบอยู่ที่พี่น้อง งามอยู่
เนี่ย
ปลาดุกพร้อมงามนี่ ปิ่งมันดีดีตัว
เป็นหยังล่ะ
เตรียมชุดไว้ก้อยหอยครับนี่
เครื่องจ้ะ
อืม
หอมแดง
หอมแดง
หอมสด
แล้วก็
อีจีน
อันนี้นี่เนี่ยครับเคียง ทางนี้
ได้สุยางสุแนว
ไม่ไงเราก็ต้องเทียน
เอาท่านได้เก็บบักนาว
ปิ้งได้อยู่สี่หีบอยู่ดอกนี่
ที่ไปเข็งสามตัว
ฮะ แม่นนี่แหละ
นี่
เข็งสามตัว
นาว กินน้ำบ่ท่านพี่น้องหน่วยใหญ่ไหล ล่นถิ่มเมิด หน่วยเดียวก็กินมาหมดเด้หน่วยทอกำปั้น
จักหน่อยเดือนสี่เดือนห้าหน่วยเราหกเจ็ดบาทพู้นแหล้ว
เต็มกำปั้น เอ้ยอยู่เฮียนก็ดกคักดกแม่แม่นบักนาว
อืม กินได้หลายโลดตามฤดูกาลโลด
<laughs> นี่ตามฤดูกาลบ่ได้เด้พี่น้องไป
<laughs> มันสิให้ฟองเสื้อดอกว่าติ
ซ้ำนี่ล่ะ <laughs> มันสิสมโพธิ
อืม
เม็กนี่ละ
โอ้ยบ่คือมี
กินกับก้อยหอย
อืม
กำลังเหมือนปรุงตัวล่ะ กำลังปรุง
พงบ่ได้ก็กินมันปานนั้น
อืม
นี่แหละเนี่ยมันแซ่บ
กำลังปรุง
บางคนก็ว่าโอ้ยผักเมกกินกับลาบปลาดุกเบิ่งเด้เพิ่นว่า
อืม
ก็สิคือว่าล่ะเนาะ
ลาบกินเนาะ
แม่มันกินกับป่นกุ้ง
แม่น ป่นกุ้งลาบปลาดุก
กุ้งกับลาบ
ไปตาติดบ่ล่ะมีตู้มาควนแต่เฒ่า
ติดอยู่
ควรสะกวน
เออ
อ๋อข่อยเอาจานมาบี้เด้
เอา ใจฮ้อนคักเลยแม่งนี่ เผลอว่าได้ติดแน่เสื้อซ่าลูกควายเนี่ยวี่นำเขาเลย <laughs> พ่อนี่เป็นท่านที่ปิ้งปลาเนาะ
ผักแพรวบัดนี้พี่น้อง เออปงมันแก่แล้วเป็นดอกเนาะ มันการปลูกในมันได้บ่หนอเอาในไปปลูกได้บ่หนอนี่
คือแม่นเขาเจ้าเอา
เพิ่นเอาหยังปลูกซั่นนี่
เอาเด็ดไปไปเสียบบ่คือผักอีตูนบ่
พี่น้องอัน อันนี้แม่น้องไอ้ซื้อ ซื้อเบี้ยอันมา
อืม
สิบบาทหรือสิบห้าบาทนี่ล่ะ
โอ้เกินคุ้มตัวนี้เนาะ
<laughs> มันคุ้มค่าว่าแต่ปลูกมันคุ้มค่าพี่น้องเฮาซื้อมาปลูกนี่คุ้มค่ากว่าเฮาซื้อกินเพิ่นกิน
หอมห่วยห่วย อืม
สิบบาทยี่สิบบาท เอาปลูกกินได้หมดปี
โอ้
ส่ำนี้แหละเนาะ
แม่นซ้ำก็พอแล้วไป
หอมหอมพี่น้อง
<laughs> เป็นทานแนวตัวนี้
เป็นอยากเอาปลาลง ปิ้ง เอาตัวนี้มาแต่ใส่
ห่วย สิมานำกันตัว
<laughs>
<laughs> จะวางเสร็จ
อีแม่คือบ่ได้ใส่หีบซั่นเด้
โอ้มันหลุดหีบ
ติ
เออ
ติ
มันหลุดมันหลุด
มันหลุดออกจากหีบเลยซั่นเด้
เออ
เดี๋ยวจะเฝ้า
<laughs>
กัน
จะได้ว่ามันมาแต่ไสวะนี่มันเว้ย ใบว่าถึงหอมมันก็หลุดปั๊บเลยแล้ว
มันอยู่นี่ล่ะ
มันต้องนับหนึ่งถึงสาม
ห่วยมันอยู่ปุ่นตัว
ถึงสิบประมาณสี่ละ
อยู่อยู่นำปลาดุกไปติ
เออ
อืม อืม
ปลาเข็งมันสุกง่าย
ต้องแยกกลุ่มมาที
ปิ้งใส่ เอา
กำลัง
กล้ามกำลังนั่นเนาะ
กามแล้ว แม่นเดี๋ยวไฟอ่อนๆย้านมันไหม้แหมวัยรุ่น
หมายก้อนซุปมันก็ว่าแซ่บมันคือว่า
เป็นตาแซ่บอยู่เด้แม่เลาใส่รสดี
กัน อืม
หอม
เจสวาเด้อว่าติ
หอมรสดี
มาก้อยหอยจ้าบัดนี้ ก้อยหอย
ปิ้งปลาก็ห้ามที่สุกก่อนล่ะ
ใกล้แล้ว
อืม
ก้อยหอยถ่า ข้าวคั่วหอมๆลงไปเนาะ นี่ ผงนัวจ้ะ ขาดไปได้น้ำปลาแดก สีนัวๆลงไป ปลาจักหน่อย หอมใส่หอดใบอันหยังก็ผักแพรวเด้พี่น้องอันนั้นก็เห็นมันหอมๆ
คือจะเป็นแต่แซ่บแท้ว่าติ
ใส่ผักอืมกินมาหอมแต่ไปเก็บมาใส่หั่นใส่พร้อมจ้ะ เอาหอมแดง บักนาวโอ้ยน้ำหลายคัก อืม ควรน่ะ กินหลายใส่หลายบ่ได้เด้เนาะ
<laughs>
<laughs> เอาอีกจักหน่อยกันพี่น้อง
เอามันสีสมไปร้อยแล้วมันจังแซ่บ
หอมหอม
ก้อยหอย
อืม
ที่เขาครัวนี่เขากันดีๆสมไปร้อยนี่กับแก้มกันได้กับเขาดีดีคือกันเด้เพิ่นนี่
คักเป็นหยังแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
เอ้ย
ก้อยหอย หอมข้าวคั่วพริกป่นบักนาวเข้ากันนี่โอ้ย กินผักแพรวลงไปนำอีกคักๆตื้มอืม แซ่บคักปานนี้ ซิมกันนะพี่น้อง
จางเข้มตัวที
ยังเป็นตาแซ่บแท้ รสเปรี้ยวนี่เป็นตาได้อยู่ดอก <laughs>
เป็นไง
แซ่บแล้วเด้
เอ๊ะแซ่บแล้วก็เอาตัว
ของเจ้าพี่น้อง
เอา
บัดนี้
ต่อต่อไปสิได้ตำบักถั่ว
ตำถั่วต่อจ้ะ
แม่นกินกับปิ้งปลาดุก
อืม ตำถั่วจ้ะ ตำนี่ล่ะ ตำหลายดอก ตำพอได้จำ
เกี่ยวกับพวกปิ้งปลาวะติ
แม่น กับปิ้งปลาดุก ฮ้อนๆเนี่ย ถั่วใส่บักกอกจ้ะ อืม เน่าน้ำบ่
ใส่รสน้ำสีสมไม่ลอยแล้วมันยังเข้ากัน
สมๆติเอาซ้ำนี้ซะ
รสชาติเข้มข้นจักหน่อย
น้ำปลาร้าลงไป เอาสีนัวๆตวงผงชูรสใส่อันแม่นไงใส่แล้ว ใส่ในตำบักพริกตำเจียวแล้ว
ยังยังบ่ฟงติ
แม่น
โอ้หอมบักนาว
น้ำห่วยๆ
อ๋อได้ดอกปาน
เอาละ
บ่ต้องซิม เสียฝีมือว่าติ
มาแซ่บแล้วพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพอแซ่บนี่
พ่อเสียดายนี่ว่าติ
อืม
โอ้ยหอมห่วยๆไปมีตู้รายการเอาดิ
ไฟอ่อนๆว่าแม่นปิ้งได้กรอบคักอยู่นั่นล่ะ
อืม นี่ละนี่สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเอา
ปิ้งปลาดุกหอมๆ
กินกับตำบักถั่ว สุดเท่านั้นตัว อืม ไป ไปขอมกันเฮาบัดนี้
มีหวานพร้อมเด้พี่น้องมื้อนี้ นี่
นั่งหันละลูกนั่งหันละอย่าลงมาเด้อลูก
ฟักทองเชื่อมจ้ะ โรยกะทิลงไปจักหน่อย
บ้านเฮาเอิ้นบักเงือเนาะ
<laughs> ฟักทองเชื่อม มันคือเชื่อม
อืม
<laughs> เอา
เอา มีของหวาน
ของหวานพร้อม
อยาก
ของคาว
จ้ะ
ปลาเข็งบ่แม่
พร้อมว่าติ
มีของหวานมีของคาว เพิ่นว่า น้องมัน โอ้ ก้อยหอยเฮา ปีนี้บ่อึดปานใดพี่น้องหอย
พอได้กินอยู่ติ
แม่นเอามาปล่อยไว้สามันมันมาแพร่อยู่สาเฮา มาเด้อจ้ะมากินก้อยหอยนำกัน อืมก้อยหอยเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง ตำถั่วจ้ะ ปิ้งปลาดุก กินกับตำถั่ว
อืมแถม
ปิ้งปลาเค็งมาพร้อมโอ้ ของหวานมีพร้อมจ้ะ บักอือเชื่อมไม่ว่าว่าฟักทองเชื่อม <laughs> อือบ้านเฮา มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันบัดนี้ ซิมมันกันนะลุงรุ่น
อืม
ก้อยหอย
หอมมีห่วยเลยพี่น้อง
อืม
แนวโดนเอาบ่ได้กิน อืม
เป็นจั่งใดพอดีบ่
พอดีอยู่
อืม
สมปลอยปรีพอดี
ปลาดุกกับตัวความงามเนาะ
มันมันหรอเด้ป่ะ ก้อยหอยก็แซ่บอีกแบบนึง
อืม
ตำถั่วปิ้งปลาลองเบิ่ง
หอมหอม ก้อยหอยใส่ผักแพรวก็หอมผักแพรวเนาะ เข้ากันอยู่
แม่ตู้เดียวถึงผักบ่
ถึง
อืม
จับมุมอยู่ได้มั้งมัน
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยวไปมาให้พอ
ลืมมันน้ำมา
มันหนักนี่พอ
อืม ก้อยผัก โอ้ก้อยหอยกับผักเม็กก็โอเคอยู่
อืม เข้ากันเนาะ
เป็นมันมันฝาดฝาด
ผิดทางวันไม่ได้น้ำปลา เด้อผิดเด้อ ปลาดุกน้ำมัน
มาเด้อนะเพชรนะชุด แม่กุดนู่นนั่นล่ะจ้ะ แฟนคลับสุหมองสุบอน
มันเป็นแนวแซ่บๆ
โอ้ก้อยหอย <coughs> หอมมัน ข้าวคั่วก็ดีอยู่หอม
ผักแป้วเตี่ย
ข้าวคั่วแม่นผักแพรวนำแหม
<laughs> เข้ากันเนาะ เข้ากัน
ไม่แก้วนี่ กำลักหน่อย
ค่ำพอดีละพี่น้อง
กินข้าวแลงพอดี บรรยากาศดี
อืม นี่ล่ะเพิ่นเพิ่นนั่นกินข้าวแลง
นั่งดีนั่งดีนั่งลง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 
ตะเว็น
นั่งลง
มันจะได้ย่อย <laughs> ก่อนนอนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมากินอีกบ่ติ <laughs>
<laughs> นึกมาหิวกินอีก
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดก็ขอให้พี่น้องบ้านเฮา อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสุขสุขคนเด้อครับมื้อนี้ก็ก้อยหอยปิ้งปลาดุกตำถั่วครับโอ้วามคักอยู่จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า